เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ รายการอะไรเพนกุ
คนชอบผี
Yes
คนชอบผีอะ
คนชอบ คน ชอบอะไรดี
no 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 เราไม่ควรเล่นอะไรที่มันขนาดนั้นอ่าแขกรับเชิญของเราชื่ออะไรฮะ
เอ่อไปกู
ชื่ออะไร
มันชื่อกันนะครับ และกับผมพิธีกรหลักครับ ชื่อโดมตัดออก เพราะฉะนั้น ไป
Let's go
To the bridge.
รู้ไหมว่าก่อนเริ่มเนี่ยกูทำประตูพังไปแล้วน้อยเมื่อกี้
อ๋อนั้นเราเกมนี้เราการนำเลยเกมนี้
จำได้ว่าจำสแกร์อะไรคนดีโยมชื่อคล้ายๆมึงเลย
ไหน ชื่ออะไรเนี่ยโพลีกราฟ World and ว้าว
โอ้ยของตาย
โอ้ โอ้ my god
ผีโคตรน่ากลัวอ่ะ
เสียงเสียงดัง
จริงๆนะโอ้ยเหี้ย
ไอ้กันเนี่ยชื่อโกรวาด
ปิดประตูไม่ได้โอเคได้ละโยมเข้าห้องนั้นดิ
ฮะ
มีอะไรให้ดู
ไอ้กันเราสำรวจไม่หมดเลย
เสื้อ
เฮ้ยสำรวจหมดแล้ว
เราเอาโต๊ะไปด้วยได้ไหม
นี่ ตายไปเดี๋ยวกูดูนี่ก่อน
เอาไหนห้องนี้เหรอ
เออเข้าไป
โอ้ว้าว เราให้สิทธิแขกรับเชิญไปก่อนครับเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อนึกว่านึกว่าคิวขมวดไหนนี่มีอะไรวะ
พอดี
Hey you you go first
แม่
you go first
เนี่ยอืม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 ไอเวน
ว้าว เอากัน ทางปิด
ไม่ได้วาร์ปมาใช่ไหม
ว้าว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 
โดน อ๋อมันเล่นกันสองคนกูโดนหลอกคนเดียวเฮียพอดีคุย
เอาแมนกระดูกใครนี่
อื
กระดูกพันปีเอ้ยกัน
ม
where are you โอ้ว้าว
เฮีย ผีผี พี เอ็น จี
ผีพีเอ็นจีไหนกันทางไหนทางไหน
ไปทางไหนต่ออ๋อทางนี้มันมีลูกตายอะไรเวน
โอ้โอ้ว้าวว้าวว้าวอีกแล้วเอากันที่ไหนเนี่ยเฮ้ยกันมึงหิวข้าวเหรอ
ไม่พวกกูนี่เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยมึงดูดิ
โอ้เนี่ยอันนี้อันนี้ใครเนี่ยกันมาดูดิอันนี้เขาเขาจะหลับแล้วแต่เขาก็หลับไม่ลง
หลับไม่ลงตาค้างไอ้เหี้ย
เออ เดี๋ยวดูดูหน้าคนนี้ดิหน้าคนนี้เขาไม่ได้นอนมาสามวันก็ง่วงหน่อย
กูเห็นว่าแม่งตายห่าแล้วนะ
กันประตูไหนดิ
เปิดไม่ได้โอเคล็อก
ใช่
คอนเซ็ปต์ผี อืม
หืม ว้าว
อืม
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
เฮ้ย
โอ้
มึงร้องเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
ร้องใช่ไหมเมื่อกี้
เอาชูชูมันได้ไหมชูมันด้วย เดี๋ยวให้มันมีความ
ตีไข่เหี้ยตีไข่ตีไข่
เฮ้ยมึงอย่าไปตีไข่มันเนี่ย
เหี้ย ไข่หลุดแล้ว
กูว่า ทางนี้แหละกันต้องต้องมีอะไรแน่ เอ้ยการเปิดได้ jump scare
เอ๊ะตอนแรกที่กู
ว้าย
โอเคครับ เราจะไม่ใช้เสียง sound effect แบบนี้อีกจริงๆพวกกูไม่ได้ทำอยู่แล้ว โอ้เชิด เอออ๋ออีเวน
เอ้ยกันกัน spoil alert
เอ้ย ไอ้หน้าเชี่ยนี่อะที่กูเจอตอนแรก เชี่ย มันใช้แป้งโยคีนี่หว่าหน้าโคตรขาว
ไอ้กันมึงไปหาผู้รีวิวดิ
ทำไมทำไมหน้าขาวฟันเหลืองวะเชี่ย
สวัสดีครับ สตัก
เอาเอฟเฟกต์ให้กูด้วยเฮียกู
เอากัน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 ทางปิด
เดี๋ยว ถ้ามึงมาอยู่ตรงนี้มึงจะเห็นว่ามีตัวเฮียอยู่อ๋อไอเวน มันขังกู
เอ๊ะ เดี๋ยวเดินตาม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 ทางที่เกมมีให้ดีกว่า
เอามาทางนี้ก่อน
อ่าไหนไหนไหน
มีผี ตัวอะไรไม่รู้
อ่าลมเสียงยังดังอยู่ไหม
โอเคไม่ไม่เข้าละไม่เข้าละ โอ้ว้าว
เราเอาหน้าเข้าไป
เอ้ยอันนี้เข้ามาทำอะไรเนี่ย ไอ้กันเนี่ยเขาแสบตาเนี่ยส่องไฟให้เขาหน่อย
ยืนหำแข็งเนี่ย
เนี่ย เดี๋ยวนะ
แล้วกูต้องไปทางไหนเนี่ย
เพื่อนบ้านที่แสนดีครับ
เดี๋ยวโคตรแสบตา
ผม ผมรู้ว่าคุณแบบอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พื้นที่ต้องห้ามไฟฉายเหรอวะ สวัสดีครับ
ไปหาเขาได้ด้วยโอ้โห เอาหาย
เอ้า โอ้กันไม่น่าไปไล่เขาเลยฮะ
กูไม่ได้ไล่กูยังไม่ได้ใส่ผ้าเลยเฮีย
ทำอะไรครับพี่
ไปทางไหนตอนนี้
ว้าวว้าวว้าว กัน
หายหายตัว
กัน เหมือนมีคนหิวข้าวเลย
โอ้โหเสียงท้องร้องแบบนั้นเหรอ อุ้ย
เฮ้ย you go first
โอ้ขยะ
อืม โอ้กันเห็นข้างหน้านี่ไหม
นะ
เห็นข้างหน้านี่ไหมเนี่ย หายไปแล้ว
โอ้เช็ด ไล่ละ
ว้าว
เฮ้ยมาดูนี่ก่อน เขาไม่ได้ผูกคอตายอ่ะเขาผูกขำตาย
ประโยคเด็ดอนิเมะนี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
大丈夫ですか？
ดูจากหน้าก็รู้ว่าเป็นไรไหม
ไอ้กันมีหมาเห่าหมาเห่า หมาเห่าหมาหอน
หมาเห่า โอ้
โอ้ชิต
ไม่เห็นช็อตเด็ดเลยเมื่อกี้
โอ้กันกันกันทางนี้
ยังแม่ง อุ้ย
ว้าว
หนังสือพิมพ์อ่ะเฮือโอ้เช็ด
คุณเห็นหรือเปล่า เอา อ๋อทางเปิดทางเปิด เอ้ยมันมันทำไมมันแดงวะ
ลงท่อ มาริโอ
อะมอง
เป็นยังไงสงสัยเยอะ
โอ้ยอมองกุสจริงๆเลย
มองกู
โปสเตอร์เฮีย
เอาทางเปลี่ยน
เนี่ย โอ้
สีจิ้มไฮเทคจังวะ
เดี๋ยวคามอน
โอ้กันมึง
อยู่ไหนวะ
ทำลายข้าวของกันเนี่ยเอ้ยมันคือเสียงอะไร
ได้ทำลายข้าวของกู
เอ้ยกันกัน น่องไก่ มีคนโดนครึ่งตัวไปแล้ว
เออไว้เฮียน้องไก่ เปิดได้ด้วย
ไอ้กันเราจะเอาเข้าไปด้วย
เฮ้ยไอ้
อันนี้คืออ่า ผลลัพธ์จากเอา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 กันกันกัน
ไอ้ทำไมมึงเห็นว่าห้องขาวรู้ไหมเขาแห้งแล้วโดม เขาหมดตัวแล้ว
มุกเด็กที่ไม่ควรฟัง ค้นค้นดู
เอ๊ะมีวะ
โอ้ เฮ้ยจิ้ม โอ้ว้าวว้าวว้าว
โอ้ยเหี้ย เสียงโคตรแย่ โอ้ยคอนเซ็ปต์หนังผี no โอ้
ว้าวว้าวว้าว teleport มั่ว
นี่เหรอความฝัน
เฮ้ย
หมดแม็กมันๆเลยดม
ไอ้กันนี่ห้องขังเลยเออไอ้ฟุกมันแม็กอะไร
สรุปพวกกูนี่นักโทษใช่ไหม
สำรวจด้วยกันสำรวจ
ว่าให้ลงไปด้านล่างเนี่ยอย่าเพิ่งลงเลย
ว้าว
โอ้ เฮ้ยกระเด้าคู่
อันนี้ไม่อันไม่อันเมื่อกี้ไม่น่าใช่คู่แล้ว น่าจะหลายอยู่อะ
หลาย
ว้าว มีเด็กด้วยโลกไฮเทคดี
เดี๋ยวไป
เหมือนกันตู้เย็นมีอะไรกินไหม
เนี่ยตู้เย็นตู้เย็นโคตรใหญ่ น่ามีอะไรมั้ง
บางทีเราต้องแบบเอาถังแก๊สให้เขาหน่อยไหมกัน
มาหา
ถังแก๊สถังแก๊ส
เฮ้ยโต๊ะทำงาน
โอเคโอ้เห็นนี่ไหม หยิบได้ไหมหยิบได้ไหม
เอาได้ด้วยอะ
แมวกูไม่อยากได้นี่นี่ปืน
โดมด้านบน
ว้าว นี่คือเป็นอะไรไหม
จำสแกนนะ กระจายโอ้คุณเป็นอะไรไหม
ทางมันหมดหรือยัง
จริงมันให้ลงเนี่ย
ลงไปไหม
ท่อระบายน้
ลงมาแล้วมีอะไร ว้าว
ำโอ้
กันนี่ไงประตูเนี่ยโอ้
มันเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้อะ
ใช่
มันจะต้องหากุญแจหรืออะไรอย่างงี้นะ
อ๋อไอชิมัน โทรหาใครเนี่ย
โมชิโมชิ กดแฮนด์
ไอโดมอยู่กูไว้หน่อยระวังไอ้ purple guy มาหน่อย
อ่า
เห็นไหมโดมฉากเมื่อกี้ต้องตัดออก
เออกันหันหลังมา
เจนเย็น โหนี่มึงเสกวะเนี่ย
ทำไมเปิดไม่ได้วะ
หรือว่าเปิดห้องนี้ก่อนวะ
เอาล็อก
เอ๊ะ มึงอยู่โทรหาใครวะ
ต้องรับสายให้เสร็จใช่ไหม
ยูโทรหาใคร
เอาเอานี่ไปฝากมันได้ไหมกัน
อ่ะมันบอกให้กูโทรหาใครเนี่ยหรือว่าฟังมันบ่น เนาะ
เอาได้แล้วได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
เออ
อ่าโหลด next map อ่า
ไม่ให้หลบ
รู้สึกว่าโอเคกลับมาละ ใช่ไหมเทกุ
ร้อย แน่นอน
ไอ้กันเนี่ยท่อแอร์เนี่ยไม่ออกไปด้วยวะ
โทรหา
ว่าห้องโล่งมากเลย แล้วนี่มีอะไร
โทรหาคนอีกละโทรหาใครไม่รู้ด้วย
โมชิโมชิ
ฟังดิ
โอ้ยเขียดคุยกับมันเลย
ไปนะ
เขียดคุยกับมันละ เดี๋ยวกันขวาร้ายซ้ายอับปีโอ้ว้าวดีจริง เดี๋ยวกันข้างในมีอะไร
ว้าวกูโดนขัง
กูต้องช่วยมึงเหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูอาจจะมีทางช่วยกัน ว้าว
ปล่อยกูออกไป
อ้าวแม่นกูโดนขัง เอากันถ้ามาทางนึงแล้วคือแบบมันจะโดนขังเลยเว้ย ฮัลโหล ฮัลโหล
เอ้ยมันมันเอาแฉลงตีได้เว้ย
ได้
ปั๊ม
ใช่
กัน help me out
เอา เอลวีเอล
หมายถึงเอา
รู้สึกว่าจะไม่ได้แล้วกัน
เอาแฉลงอะตี
อ่าขอส่องหน้าชัดๆหน่อยได้ไหม
แฉลงตีได้ด้วยนะโดม
โอ้มันหัวเราะ มันหัวเราะอัดด้วยกัน อาการห้องกูขาวมากขาวโพลน โอ้ว้าว
ใช่เหรอ
มีแอร์ตัวตลกอยู่ตรงนี้ด้วย คราว
เป็นแบบกูเลยเนี่ย
โอ้โอ้โอ้โน ฮัลโหล
มี
ทำไมกูไม่เจอมึงวะไหนว่าห้องขาวๆก็นี่ไงห้องขาวๆไอ้เวรเอ้ย ห้องนี้มันเป็นห้องคนบ้านี่หว่าไอ้เวร
อ้าวตอนนี้กูได้กุญแจ เฮ้ยให้ยูขวางทางวะเฮ้ย เออไปไกล ไปไม่ได้อะ แล้วไม่บอกกันตั้งแต่แรก
กลัวหามึงอยู่หายตัวเฉย
มากันตอนนี้เหมือนกับว่าเกมมันให้พวกเราไปบรรจบกันที่ไหนสักที่หนึ่ง
นั่นแหละ หาทางอยู่นะ
เฮ้ยอย่าเข้ามาเลยเฮ้ยโอ้ตกใจหมด
ตกใจเพนกู
เอากันตอนนี้เอ้ยกันไม่ไม่ใช่ทางนั้น
ทางนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน
เอ้า แล้วพวกเรา เกมมันบอกให้ไปทางนี้แต่ทางเมื่อกี้ไปไม่ได้
ใช่โดมกูว่าใช่
ไม่กันแต่เมื่อกี้กูไปแล้วมันกูเดินไม่ได้ เอ้ยเดินไม่ได้ ไม่มีอะไรมากั้นไหม เดี๋ยวนะ
แล้วก็ เดินนี่ อาจจะไม่ใช่ทางนี้ก็ได้
มันเหมือน
แล้วกูต้องไปทางไหน
อะไรมากันสักอย่าง
แต่มันคิวได้อิ่มเลยเว้ย
Five minutes later.
ทำไมต้องให้ตากล้องนำหน้าด้วยวะ
แต่แต่จริงๆทางนี้กูว่ามาแล้วนะเว้ย
ก็เผื่ออาจจะมีอะไรแบบมิส
ทางตัน
t ต r รี่หน่อยก็ได้กัน
ทางตันนะเว้ย
เออนี่มา
A few moments later.
อ่ะ ไปกู
บางทีมันอาจจะแบบให้พวกเรากลับไปก็ได้แล้วต้องไปทางไหนเนี่ย
หน้าผีโบ
ยิงมันได้ไหม
ใช่
ออกไป
อืม หรือเป็นเพราะว่ามึงคุยโทรศัพท์ไม่เสร็จวะ
ไม่น่าเกี่ยว เธอเพนกูถือแฉลงด้วยถ้าเพนกูถือปืนน่าจะเท่กว่านี้เลยนะ
ไปทาง โอเค มันบอกมึงได้กุญแจแล้วด้วยไหนกุญแจ
ก็ใช่มันบอกกูได้แล้วแล้วกูไม่ได้จะถ่ายรูป ฮะ หรือว่าพวกเราต้องเข้าไปในห้องนี้
เดี๋ยวห้อง ห้องไหน
ลองกด E E เถอะแถวนี้
ที่ว่านี่เป็นลิฟต์เหรอ
กด E แถวนี้เพื่ออาจจะมีทางให้เปิด ไม่มีเลยวะ แล้วก็มีแต่ทางนี้
อยู่เกมผีก็รู้สึกเครียดทันที
เดี๋ยวนะ แต่กันมึงตามกูมากูรู้ละว่าทำยังไง
เอ้า มึงเตรียมตัวได้เลยแทงกูมาแล้ว
ไปรุ่นแอลโฟร์ ทู ไอ้โดม
<laughs> เป็นไงล่ะกัน
ไอ้โดมมันผ่านได้แล้วตั้งแต่เมื่อกี้แล้วด้วย
อืม
อ๋อ
ไม่จริงด้วยโดมเมื่อกี้มันผ่านได้แล้วเว้ยถึงมึงไม่ใช้กริช
เอา เอา
จบไปเลย
เอาจบแล้วเลย เอาได้แค่นี้เองเลย โอ้โหจบแล้วฮาโลวีนปีนี้ ไหนกันเอาเอาแสงมาตั้งหน่อยดิเอาแสงมาตั้งหน่อย
ไปหามาจากไหนวะ
ปะโด
เพียงไม่เพียงวะ
ได้ได้
เอาละครับตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้ว อ่า แมปชื่อว่า จี เอ็ม Dead House นะครับใครสนใจก็ไปหาเล่นได้ใช่ไหมเพนกุ
อืมอืม ปั๊ม อืม
ใช่มีปืนด้วยนะบอกก่อน ดูนี่
กู ไหนไหนไปดูดิ เอาเด้อ
กู
เอ้ยกันไม่ต้องหรอก โอเคไป เออตรงนี้เปิดไม่ได้ใช่ไหมไอ้ที่กูทางน่ะ
ลองกลิชลองกลิชออกไปดิเฮ้ย
โอเค ไอ้กันมา
เนี่ยที่มึงเจอว่าใช่
ฟันฟันเขียวมา
มีบน แมปกระจอก